นั่งทำอะไรตั้งนานอะ
ไม่เชื่อมต่อไม่ได้อะพี่
ฮะ สายแคนเนาะ
เออ
พี่บูมคะช่วยหน่อยได้ไหม
จ้า
ลุกไปครับไอ้น้อง
ทำไงเหรอ
อ่า
เชื่อมไม่ได้ แบบไหน อ๋อมันขึ้นแบบนี้นะ
ใช่
ผมมีวิธี Open นะครับ แล้วก็ ลบตัวนี้ออก ใส่เครื่องหมายกระยึกกระยึก
กดชิปค่ะ
กดชิป กดชิปกด
อ่า
กดชิปก่อน
กดชิปทีหนึ่งก่อน
อันนี้ไม่ได้ กดชิป นี้ได้แล้ว
มันจะเป็นเครื่องหมายยึกยึกยืออย่างนี้นะคะให้เหลือตัวเดียว
แล้วก็กดชิปอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปที่หน้า display ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ไปกดที่250ตัวเลขก็วิ่งเริ่มเชื่อมต่อแล้ว
ตัวเลขตรงนี้จะวิ่งนะคะคือเริ่มเชื่อมต่อ
พอเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ภาษาจีนตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะดังตีดโอเคแสดงว่าใช้ได้แล้วเรากด connect ครั้งแรกยังไม่ติดนะฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ก่อน ให้เราไปออกแล้วเข้าใหม่ เรียบร้อยใช้ได้แล้ว
คอนเน็กอีกรอบก็ใช้ได้
เรียบร้อยนะครับ
โอเค